นับใหม่ <laughs> เอามาเร็ว
ไม่อยากกวน
ไม่ต้องไปยุ่งนะโชกุน บอกให้ปั้นเป็นกองละสิบมันจะจำง่าย
ไม่เอาเนี่ย
อะไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โหเนี่ย ชอบอ่ะตอนที่หนูงงแง
เท่าไหร่
มาดิช่วย
สามสิบห้า สามสิบห้าแล้วอ่ะ
โอ้ ไม่อยากกวนไม่ต้องอะมาไม่ต้อง
ยี่สิบสามสิบสามห้า อ่ะโอเค โอเค
แต่พ่อ
อย่าไปยุ่งกับมันนะโชกุนออกไปเลย ไปเก็บตังค์ตัวเองนี่
ไม่
ไปเก็บตังค์ตัวเอง
เบื่อจริงๆเลย พอจะหวังดีก็มาไล่
เทอมเทอมนึงก็มานับเงินเข้าบัญชี
เป็นทุกรอบเลย พอจะหวังดีโดนไล่ก็เป็น
เทอมหนึ่งได้เท่าไหร่อันนี้เทอมหนึ่งได้เท่าไหร่
เทอมหนึ่ง
อ่ะ ได้เท่าไหร่
ศูนย์บาท
พันเก้าหมายถึงเนี่ยเข้าบัญชีทั้งหมดเลยพันเก้าของโอ
พันเก้าเลย
เอาอะมาเนี่ยกวน
ริว
เอ้าไม่ได้กวนอะไรเลย
อะ
เด็กร้องไห้